ตี่จูเอียะเจ้าพ่อแห่งเจ้าพ่อแห่งดินเจ้าพ่อแห่งบ้านหรือเจ้าบ้านหลายๆคนก็จะเรียกกันไม่ค่อยเหมือนเจ้าที่อะไรอย่างนี้ก็จะอยู่กับพื้นเหตุผลที่อยู่กับพื้นเพราะอยากให้ดูแลพื้นที่บ้านแล้วก็อยู่ใกล้ชิดคนที่อยู่ในบ้าน
อืม ร่มเย็นเป็นสุขอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจะได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขวิธีการขอพรก็คือเวลาขอพรเนี่ยขอให้มีความสมัครสมานสามัคคีนะคะกันในบ้านนะคะวิธีการง่ายๆเลยก็คือขอให้ อยู่ร่มเย็นเป็นสุขในบ้านเนี่ยมีแต่ความสุขความร่มเย็นเมื่อไม่มีแต่ความสุขความร่มเย็นมันก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของปัญหาอื่นๆเข้ามานะคะก็อันนี้ ผ่านไปเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เท่าจันทานะคะหรือองค์เย่เหลานะคะอันนี้มีแถวแถวที่แชกงลาดพร้าวนะคะศาลเจ้าแชกงลาดพร้าวเปิดใหม่นะคะสามารถไปขอพรแล้วไปผูกด้ายแดงได้นะคะอันนี้สามารถขอพรขอคู่ได้แต่วิธีการขอคู่ของคนฮ่องกงนะคะที่แนะนำแพรมาก็คือ ชอบเพศไหนไปผูกเพศนั้น นะคะชอบเพศไหนไปผูกเพศนั้นไม่ต้องมาบอกว่าเออผู้หญิงไปผูกผู้ชายเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามีหลาย generation ตั้งแต่ แอล จี บี ที คิว เนอะก็ชอบเพศไหนนะคะไปผูกเพศนั้นและผูกให้ใกล้กับเพศนั้นที่สุดนะคะส่วนวิธีการถ้าใครอยากได้ณเมตตาให้ไปผูกตรงองค์เย่เหล่าค่ะองค์เย่เหล่าองค์กลางเลยแล้วก็บอกว่าขอให้มีแต่คนรักคนเมตตาคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะกิจการการงานจะได้รุ่งเรืองด้วยนะคะเมตตามหานิยมนะคะที่แชร์ทรูเลยอันนี้คนทางสินแสที่ฮ่องกงแจ้งมาว่าสามารถขอพรได้เลยนะคะว่าอยากได้อะไรอยากได้แบบไหนแล้วก็ชื่อนามสกุลของเราให้ชัดเจนอยากได้สเปคแบบไหนชาติอะไร
ครับ
เขาบอกว่าไม่ต้องพูดคำว่าไม่อยากได้ให้พูดคำว่าอยากได้แบบไหน
เอาสเปคมาเลยเจาะจงมาเลยอัญประกาศพร้อมเลย
เอาสเปคมาเลยเจาะจง ประกาศเลยนะคะขอสูงร้อยแปดสิบอ่าผิวขาวนะคะคนจีนอะไรอย่างเงี้ยอ่าหรือว่าแบบเออเออยุโรปก็ได้อ่ะขอให้แบบและอย่าลืมนะคะเวลาขอให้ขอว่าให้เขาอ่ะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับเราตลอดไปด้วย
จดจำไว้เลย ครับ คนจีน อืม
ใช่จะได้ไม่มีปัญหากันตอนหลังเผื่อวันหนึ่งที่สุดท้ายแล้วบางทีความรักเนาะมันก็มีช่วงระยะเวลาที่หวานอมขมกลืนเสมอนะคะ
เพิ่งดูเสร็จมันทักมาแล้ว
ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมปางอุ้มบุตรนะคะปางอุ้มบุตรอันนี้บอกเลยว่า
เพิ่งดูเสร็จมันทักมาแล้ว ฉันเจอมาอย่างนี้มีลูกมีเมียแล้วฉันเจอแต่อย่าง
ส่วนตัวแพร อยากให้ขอในเรื่องของความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงอาทิเช่นเรามีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะคะ หัวหน้าที่เป็นผู้หญิงหรือรวมไปถึง ความรักความเอาใจใส่จากคุณแม่หรือคนในบ้านที่อ่ะบางทีอาจจะยุ่งงานจนไม่ได้ว่างมาดูแลเรามากนะก็ให้ขอพรท่านในเรื่องของขอให้บารมีของแม่นะคะแบบเอ่ออบอบอุ่นให้ความอบอุ่นแก่เรา
ครับผม
ค่ะแล้วก็ให้ทุกคนรักเราเอ็นดูเราเหมือนลูกเหมือนหลาน
อยากเย่
วิธีการง่ายๆนะคะปางอุ้มบุตรอันนี้ก็สามารถไปได้นะคะที่
ใช่ไหม คุณเจอแต่อย่างนี้
วัดมังกรกมลาวาสนะคะ
อืมเป็นที่รู้จักกันเลยนะครับง่ายๆเลย
เป็นที่รู้จักกันดีค่ะส่วนตัวก็ วิหารเซียนคือจบแล้วพอพอว่าเอ๊ะมากรุงเทพคนกรุงเทพไม่น่าจะสะดวกไปวิหารเซียนที่สัตหีบนะคะก็เลย research หาในกรุงเทพมาให้
ไม่ คุณจะรู้จักความมั่นคงอะไรก่อน
ใครที่สะดวกก็แวะไปไหว้กันได้นะคะ
พี่อะกะว่า พอเขามีปัญหา
ได้เลย
งาน งานแต่งงาน
มูอย่างไรให้การงานรุ่งเรืองธุรกิจประสบความสำเร็จ
เขาจดทะเบียนแล้วตอนเนี้ยเขากำลังจะหย่า
อันนี้มาแบบจุกๆสี่ท่านนะคะ
แต่ตอนเนี้ย เขามีทางเมีย
จุกๆสี่ท่านในที่นี้คือเอ่อธุรกิจการงาน
จดทะเบียน
ซึ่งบอกว่าสมัยนี้ธุรกิจการงานมีหลายแบบ
เมียน้อยอีกสอง
ตั้งแต่ออฟไลน์ออนไลน์ marketing รวมไปถึงการค้าการขายและการส่งออกนะคะแต่ละท่านก็จะเด่นกันไปคนละแบบเดี๋ยวแพรขออนุญาตอธิบายทีละท่านนะคะ
พี่อะเป็นคนที่สี่เข้าใจปะ พี่ก็เลยพี่ก็เลยเฉยเฉย แล้วเขาก็เขาก็เลยบอกว่า ก็ก็เถอะทำ
ขออนุญาตเริ่มต้นจากองค์กวนอูนะคะอันนี้อัยการทหารข้าราชการตำรวจนะคะในอำเภออะไรอย่างนี้อ่ะ
เขาจะเคลียร์ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยค่อยมาพี่เลยบอกว่า ปีเนี้ยพี่ยังไม่ พี่ปิด เออแต่ถ้าปีหน้า
แบ่งสายไป
ทุกอย่าง
หลัง
เลย
แบ่งสาย
พฤษภา
ครับ
ไปเลยนะคะเอาให้มันแบบว่าตรงทิศตรงทางนะคะ
พฤษภาปีหน้าค่อยมาว่ากัน
เวลาที่เราไปขอพร
คุณก็ไปคุณมีเวลาคุณก็ไปเคลียร์อะไรของคุณให้เรียบร้อย
เราจะได้ของง่ายๆท่านจะได้ช่วยได้ถูกทางเอ่อทางฮ่องกงแจ้งแบบ
เออแต่ถ้าตอนเนี้ยก็คือในฐานะพี่
กับแพรตอนเวลาแพรไปเที่ยวท่านจะบอกว่า
พี่แค่อยากรู้ว่าเขารู้สึก
เอ่อเวลาไปขอเทพองค์ไหนก็ตามอ่ะ
ยังไงกับเขา
ขอให้ตรงสาย คือขออะไรกับเทพองค์ไหนอ่ะได้ แต่แค่เวลาที่เหมือนไม่ถนัดอะค่ะ ก็จะได้ช้าหน่อย
ครับผม
เหมือนไม่ถนัดก็จะได้ช้าหน่อย ดังนั้นวิธีการคือไปองค์ตามตรงตามแบบท่านถนัดด้านนี้เราไปตามด้านนี้เลยนะคะ จะได้พรไวๆนะคะ ส่วนการค้าการคมนาคม การส่งออกนำเข้าเกี่ยวกับสินค้าทางเรือนะคะ รวมถึง โลจิสติกนะคะ import export ต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกสินค้าทุกรูปแบบนะคะ online marketing แนะนำให้ขอองค์แม่เลยนะคะ องค์แม่ทับทิมนะคะ
การค้าขายการพาณิชย์
อันนี้ ใช่ค่ะค้าขายพาณิชย์
การเจรจา ครับผม
นะคะ ส่วนนะคะ องค์ต่อมานะคะ องค์เจ้าแม่นีหวานะคะ อันนี้การงานผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงทำงาน working woman เลขานะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับงานบริหารทุกอย่างที่ตัวเองต้องทำตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบอาทิเช่นแพร
มัลติฟังก์ชัน <laughs> ทำหลายอย่าง
multi function ในในคนคนเดียวกันนะคะเพราะว่า
ไม่เน้นนอนเน้นงาน
ไม่เน้นนอนเน้นงานนะคะ อันนี้คือองค์เจ้าแม่นีหวานะคะ เป็นเทียบเทียบกันก็คือเหมือนแม่แห่งผู้สร้างนะคะ เทียบว่าท่านเป็นผู้สร้างโลกขึ้นมาด้วย สร้างมนุษย์ขึ้นมาด้วยดังนั้น การที่ไปขอพรกับท่านเหมือนเราขอพรแม่ค่ะ ง่ายสุดใกล้สุดไวสุด ขอแม่ เวลาเวลาขอเงินแม่มีแม่ไม่ให้บ้างไหมคะ น้อยมากนะคะ ที่แม่จะไม่ให้ วิธีการก็คือเวลาไปขอไปของานชื่อนามสกุลอยากได้งานอะไร งานแบบไหนนะคะ แล้วก็ขอให้ตัวเราเองอ่ะมี ใช้คำว่าวิธีการและระบบการจัดการที่จะทำให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงนะคะ ให้ขออย่างชัดเจน และอย่าลืมอย่าลืม อย่าลืมพูดชื่อนามสกุลนะคะอ่าไม่ต้องไปพูดลูกช้างลูกไม้แล้วเนาะ และก็ต่อมานะคะจะเป็นองค์ฮกลกซิ่วนะคะ องค์นี้ก็คือมีบอกเลยว่าแต่ละท่านเนี่ยเด่นกันคนละด้านอยู่แล้ว แล้วเป็น signature ที่มีทุกวัดมีทุกศาลเจ้านะคะ
แล้วก็ทุกบ้านด้วยนะครับใช่ครับทุกบ้านเลย
ทุกอ่ะใช่ค่ะทุกบ้านด้วยจริงๆ บอกเลยว่าองค์นี้คือเอ่อใช้คำว่าบริบูรณ์ค่ะ คุยหนึ่งครั้งได้ทั้งงานได้ทั้งเงินได้ทั้งอายุยืนด้วยนะคะ
อันนี้จริง อันนี้จริง อันนี้จริง
ใช่ ใครมีใครไม่มีไหมคะ มีใครไม่มีไหมคะ สามารถซื้อ สามารถซื้อไพ่ไปได้นะคะ เอาไพ่ไปตั้งโต๊ะตั้งโชว์ก็ได้ค่ะ อ่าถามว่าศาลเจ้ากวนอูนะคะ ก็มีศาลเจ้ากวนอูนะคะ ถนนเยาวราชนะคะ เจ้าแม่ทับทิมเชิงสะพานนะคะ ส่วนเจ้าแม่นีหวานอยู่แถววัดชนะสงครามหรือศาลเจ้าหนึ่งอนะคะ
ครับผม ครับ
อันนี้ก็ไปเที่ยวชมได้นะคะ อ่า อันนี้มีใครไม่อยากฟังไหมคะ
รอเลยครับ ตั้งตารอเลย
อันนี้น่าจะต้องอยากฟังกันทุกคน โมอย่างไรให้ได้โชคลาภนะคะ ต้องบอกก่อนว่าโชคลาภแต่ละบุคคลนะคะ มาไม่เหมือนกัน เหมือนฟ้าสั่งให้เรามาคนละแบบ บางคนโชคดีเรื่องการงานมากเลย ออกงานปุ๊บได้งานปั๊บ บางคนเป็นแบบออกงานปุ๊บเป็นปีเลยกว่าจะได้งานก็มี บางคนโชคลาภคือหวยถูกทุกงวด ไม่ได้ตั้งใจซื้อก็ถูกนะคะ ก็คือโชคลาภแต่ละบุคคลเรามาไม่เหมือนกัน ดังนั้นเวลาที่จะขอพรโชคลาภให้พูดไปเลยว่าอยากได้โชคด้านไหน ข้าพเจ้า ชื่อนี้นามสกุลนี้อยากได้โชคการเงิน ข้าพเจ้าอยากได้โชคการเงินที่ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยมากนัก ขอให้ได้มาง่ายๆ ค้าขายกำไรดี อันนี้ก็เป็นโชคด้านหนึ่งที่ซื้อง่ายขายคล่อง
ครับผม
บางคนกว่าจะขายได้เนี่ย ตั้งแต่เช้าจะหลดเย็น ใช่ไหมคะ
กริบ
กริบ ไม่ใช่เงินนะคะ ลูกค้า
ลูกค้า
ดังนั้นวิธีการขอก็คือขอให้ในสิ่งที่เราต้องการอย่างชัดเจนและระบุเจาะจงไปได้เลยนะคะ รวมไปถึงนะคะ เวลาที่ขอโชคลาภเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ขอได้นะคะ คนทางซินแสที่ฮ่องกงบอกแพรว่าเวลาขอโชคลาภกับผู้ใหญ่เนี่ยวิธีการง่ายๆ คือเราอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไปหาท่าน แล้วก็ขอพรว่าขอให้ผู้ใหญ่ มีเมตตา ให้โชคเรื่องการงาน
อืม
ให้โชคเรื่อง connection ให้โชคเรื่องการให้และการช่วยเหลือหรือการพาเราไปที่ต่างๆ อย่างเช่นเวลาที่เราอยากจะเติบโตในสายงานอะไรก็ตาม ให้เราไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ
ใช่
ให้ราบรื่นง่ายๆ แล้วก็ไม่มีอุปสรรคนะคะ
เพราะ connection สำคัญจริง ๆ นะครับ
จริงค่ะ connection สำคัญมาก
ทุกวันนี้คือสำคัญที่สุดแล้ว ใช่
เอาจริงๆ connection สำคัญไม่ต่างจากเงินในช่วงนี้เลยนะคะ
ใช่
ยิ่งเรามี connection มากนะคะ การเติบโตในธุรกิจไม่ว่าอะไรก็ตาม หลีกเลี่ยงออนไลน์ไม่ได้แล้วอะใช่
โอกาสต่าง ๆใช่
หลีกเลี่ยงออนไลน์ ขนาดวงการหมอดูยังลามมาแล้วนะคะว่ามีผู้ติดตามเท่าไหร่คะ
จริงครับอันนี้เรื่องจริง
<laughs> อันนี้เรื่องจริงมากๆนะคะ ดังนั้นวิธีการที่จะขอ connection และหา connection ก็อ่ะอย่าลืมว่าควรมีควรมีนะคะ องค์แรกนะคะ องค์ไฉสิงเอียะนะคะ อันนี้ก็บอกได้ว่าไม่ต้องไม่ต้องพูดเยอะนะคะ โชคลาภของท่านเนี่ยเป็นเรื่องของการเงินล้วนๆแต่เงินจะมาในรูปแบบไหน จะต้องเหนื่อยได้เงินไหม หรือง่ายๆแล้วได้เงิน หรือจะฟลุกๆแล้วได้เงิน ก็มีหลาย step กันไปอยู่ที่โชคแต่ละบุคคลด้วย แต่วิธีการง่ายที่สุดคือการขอให้รวดเร็วก็คือไปไหว้ท่านแล้วก็บอกท่านว่าช่วงนี้ลูกมีปัญหาด้านนี้ ลูกขอเงินอย่าบนนะคะ ทุกคนค่ะไม่แนะนำให้บนนะคะ เพราะว่าคนไทยและทุกคนนะคะขี้ลืม ขนาดเงินลูกคืนหรือยังคะ
ยัง
ยัง ลูกจ๋าแม่ยืมก่อนนะ <laughs> เงินแม่ก็ไม่คืนนะคะ ดังนั้นวิธีการง่ายทุกอย่างเราลืมกันได้ค่ะ วิธีการคือไม่ต้องไปบน ขอเลยนะคะ ขอเลยไม่ต้องบน ขอได้เลย เหมือนเราขอพ่อขอแม่ตลอดเวลานั่นแหละค่ะ ถึงจะไม่ค่อยมีถึงท่านจะไม่มีเดี๋ยวท่านก็หามาให้ ช้าหน่อยแต่ได้แน่
แต่การขอแล้วประสบผลสำเร็จขึ้นมาจากการขอแล้วก็จากน้ำพักน้ำแรงตัวเองเนี่ยจำเป็นจะต้องกลับไปสักการะหรือว่าต้องไปแก้บนไหมครับเพราะไม่ได้บนก็ไม่ต้องไปแก้
ไม่ได้ไม่ได้บนไม่ต้องแก้
แต่นับถือก็ไปสักการะได้อยู่เรื่อย
แต่ส่วนใหญ่เวลาที่เราได้แล้วเราอยากกลับไปไหมคะ
ๆอยากครับใช่
ใช่ค่ะนั่นแหละคือคือคือการที่เราบอกว่าไม่ต้องบน เดี๋ยวเราพอเราได้เราก็กลับไปอยู่ดี แต่ทุกครั้งที่ส่วนใหญ่ที่เราบนเนี่ยเราลืม
ครับ
เพราะเวลาที่เราบนปุ๊บ เอ๊ะฉันฉันบนองค์ไหนไว้บ้างใช่
เหมือนทำสัญญาแล้วจำไม่ได้
จำไม่ได้นะคะดังนั้น
จริงอันนี้จริงครับ
ไม่แนะนำให้บนก็ขอไปเลยนะคะ ง่ายๆก็คือขอไปเลย ส่วนองค์ต่ออ่ะองค์องค์ด้านนู้นนะคะ จะเป็นองค์ฮกลกซิ่วอันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะทำไมถึงมาทุกที่
ครับผม
เพราะว่าบริบูรณ์แล้วนะคะ ครบนะคะสามองค์นี้ถ้าเกิดใครมีที่บ้านก็สามารถไหว้ได้นะคะ ไม่ต้องขับรถฝ่ารถติดกันไปนะคะ ยกเว้นช่วงแบบอ่าช่วงวันเกิดนะคะ หรือช่วงวันหยุดจริงๆนะคะ เทศกาลจริงๆ เราก็ค่อยไปไหว้กัน
แล้วก็ช่วงแก้ชง <laughs> ใช่
ใช่ค่ะช่วงแก้ชง อยากจะบอกว่าตอนที่ไปถ้าไปแล้วไปช่วงแก้กงแช่แก้ชงทางฮ่องกงเนี่ยอย่าหาไปนะคะ โอ้โห จากวัดนี่เป็นกิโลเลยนะคะคนยืนต่อแถวกันค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ อ๋อ อ๋อใช่ใช่
ไม่แนะนำไม่แนะนำไปหลังๆไปหลังๆนะคะอ่าสองภาพนี้นะคะ
ไม่แนะนำใช่
ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้อยู่ในวัดหรือในศาลเจ้ามากนะไม่ค่อยเห็นส่วนใหญ่จะเห็นเป็นภาพนะคะ ไม่ค่อยเห็นเป็นองค์นะคะ จะมีอันนี้ก็จะเป็นจูเชลจูเชล
อืม
เสียงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยได้นะคะ เรียกง่ายๆว่าน้องหงแดงแล้วกันเนาะไม่ใช่แมนยูเนาะไม่ต้องบล็อก
ลิเวอร์พูล <laughs> ครับ
น้องหงแดงนะคะ อันนี้ก็คือความหมายของของเขาอะความรุ่งเรืองนะคะ ความรุ่งเรือง ความรุ่งเรืองในที่นี้ คนจีนจะเชื่อว่าหงแดงเนี่ยจะอยู่ที่ประตูหน้าบ้านนะคะ ประตูหน้าบ้านนะคะ ประตูหน้าบ้านไม่ได้เป็นทิศของของหงแดงนะคะ แต่ว่าพอเข้าบ้านแล้วเนี่ยทิศข้างนอกกับทิศข้างในจะคนละทิศกันนะคะ หงแดงจะอยู่หน้าบ้านเพราะอะไร เพราะเขาอยากกระตุ้นให้เราออกจากบ้านไปทำงาน
ครับผม
นั่นแหละค่ะ วิธีการง่ายๆนะคะ ก็คือเหมือนเป็นลูกล่อลูกชนนะคะ หรือเป็น การใช้คำว่าเปรียบเปรยว่าหงแดงเนี่ยอยู่ที่ประตูหน้าบ้าน ถ้าคุณอยากได้โชคลาภคุณแค่ออกนอกบ้านนะคะ แต่สมัยนี้รู้สึกว่าออกนอกบ้านแล้วเสียตังค์เนาะ
เสียแน่นอน
ดังนั้นก็อย่าลืมนะคะ
แค่อยู่ในบ้านก็เสียแล้ว
ออกนอกบ้านไปหาของนะคะ หางานหรือหา connection หรือหา inspiration ใหม่ๆนะคะ ช่วยในเรื่องของเรื่องของอันหนึ่งเลยคือทัศนคติ สองเติมไฟให้ตัวเอง สามเติมความสนุกสนานให้ชีวิต การมาเจอเพื่อนฝูงหรือการพบปะพูดคุยกันนะคะ เราก็จะได้ connection เพิ่มขึ้น
ครับผม
อ่าเป็นประมาณนี้นะคะ สี่เทพศักดิ์สิทธิ์นะคะ อันนี้นะคะก็จะมีน้องขออนุญาตเรียกง่าย ๆนะคะ น้องเต่าดำนะคะ น้องเสือขาว น้องหงแดง และน้องมังกรเขียวนะคะ
อ่า
อ่าเรียกกันง่าย ๆนะคะ บอกเลยว่าองค์นี้เป็นเหมือนสี่จตุรทิศสี่ทิศสี่ฤดูนะคะ คนจีนเชื่อกันว่าท่านมาใช้คำว่าเป็นแหล่งรวมพลังงานแล้วกันนะคะ ช่วยในเรื่องของการเก็บพลังงาน เสริมทรัพย์ เสริมพลังงานนะคะ สามารถนะคะนำไพ่ที่มีภาพนี้นะคะ ไปขอพรได้นะคะสามารถขอพรได้ แอบบอกว่าเคยตั้งวอลเปเปอร์แล้วถูกค่ะ ถูกจุดจุดจุด
ถูกอ๋อ
ถูกจุดจุดจุด
โอเค
คือปกติเวลาเวลาที่จะทำไพ่เราจะมีการเราอยากรู้
รู้กัน
reaction ของไพ่ feedback
ครับผม
ตั้งแต่พี่ตั้ง
ของไพ่ว่าไพ่แต่ละใบมีพลังงานยังไงนะคะ เวลาที่เราถ่ายรูปแล้วก็เอาลงหน้าจอโทรศัพท์ ทุกคนสามารถถ่ายรูปแล้วเอาขึ้นหน้าจอโทรศัพท์ได้ทุกใบเลยนะคะ ไม่ติดลิขสิทธิ์แต่แค่งดการจำหน่าย
ชาม
แล้วก็การสามารถแจกได้ในเพจแต่ว่างดการจำหน่ายโดยเด็ดขาดนะคะ
ก่อน
เรื่อง wallpaper เนาะนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเรื่องการเงินมันเป็นเหมือนเหมือน การหมุนเวียนของของพลังงานนะคะ ดังนั้นก็อาจจะช่วยพลิกแพลงตะแคงตลบดวงเราได้นิดนึง คือโดยปกติแล้วเป็นคนที่ไม่เคยมีดวงในเรื่องของการถูกจุดๆๆเลยนะคะอ่านี่ก็คือครั้งแรกนะคะ ขออนุญาตนะคะ ลองลองลองเมาส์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 ไปก่อนก็ได้ค่ะ
เป็นสีไพ่นะครับที่จะให้เรื่องโชคลาภนะครับตกให้เข้าที่เข้าทางนะครับสร้างสมดุลให้กับโชคลาภเรานะครับผมออกจากบ้านอย่างเช่นคุณแพรได้บอกนะครับออกจากบ้านไปนี่ก็ต้องเสียเงินละฮะเพราะฉะนั้นเราจะมูยังไงที่จะได้หาให้มากกว่ากลับมานะครับอีกหลายเท่าตัวก็คือสร้าง
ใช่
connection ด้วยนะครับผม
แอบบอกว่าขอโทษนะคะ คือจริงๆก็คือป่วยมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ เราคั่นเวลาแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ มีใครมีใครมีใครมาสนับสนุนไพ่ในด้านนี้บ้างไหมคะ แถวแถวนี้ ในนี้ในร้านนี้ ขอขอชูมือหน่อยค่ะ ชูมือสูงๆเลยค่ะเราเราสวย
ชูมือเยอะเลย
สวยและรวยมากนะคะ สวยและรวยมาก